เช็คคืออะไร มันใช่เงินสดหรือเปล่า เรามีวิธีการดูง่ายๆแบบนี้ค่ะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวเช็คนะคะ มันก็เป็นเอ่อเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินรับเงินถูกไหม ซึ่งเวลาที่เราได้รับเช็คมาจากลูกค้าเนี่ยแน่นอนว่าถึงเวลาเราเอาไปขึ้นเงินได้แน่นอนถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยไอตัวเช็คเองเนี่ยมันก็จะเป็นเงินสดเนาะและรายการเทียบเท่าเงินสดนะคะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขตรงนี้ว่าเราเนี่ยจะต้องดูวันที่มันดีๆนะคะ ถ้าสมมติว่ามันถึงกำหนดชำระแล้วนะคะ อันนี้เป็นเงินสดได้แน่นอน แต่ถ้าเช็คตัวนี้ยังไม่ถึงกำหนดชำระนะคะ เช่นวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา เราได้รับเช็คมาก็จริง แต่ลูกค้าลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาของปีหน้า นั่นแปลว่าเช็คตัวนี้ยังไม่ถือเป็นเงินสดถูกไหมอ่ะฉะนั้นมันก็เลยจัดประเภทเป็นลูกหนี้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาบัญชีดีๆอย่างนี้นะคะ ฝากติดตามเราได้ที่ CPD Academy ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลงเรียนบัญชีออนไลน์นะคะ สามารถลงเรียนกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CPD Academy ดอท ซี โอ นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ